ประเด็นต่อมาสำหรับครม.เศรษฐา 1/1 นะครับ เริ่มปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นทางการแต่ว่าสำหรับหลายคนที่ไม่ได้ดูภาพ วันที่ในหลวงมีพระราชดำรัสกับรัฐมนตรีใหม่นะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาชมกันอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับพระราชดำรัสในหลวงนะครับช่วงนี้ไปเชิญชมคลิปครับ
ท่านทั้งหลายเมื่อได้รับการแต่งตั้ง ให้เป็นรัฐมนตรีย่อมเป็นที่หวังของประชาชนว่า จะสามารถปฏิบัติบริหารงานของบ้านเมือง รวมทั้งแก้ปัญหาต่างๆเพื่อเสริมสร้างความเจริญมั่นคงในชีวิตของทุกคนได้ ทุกท่านไม่ว่าจะคิดจะทำสิ่งใดจึงต้องระลึกถึงคำปฏิญาณไว้เสมอ และตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความรู้ความเชี่ยวชาญ คุณธรรม และจรรยาบรรณตลอดไป ขออำนวยพรให้รัฐมนตรีทุกท่าน มีพลังที่จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยดีและมีความสุขความเจริญทุกประการ
สำหรับคณะรัฐมนตรีทั้งหมด 12 ท่านนะคะ มีนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รองนายกรัฐมนตรีค่ะ นายพิชัยชุนหวชิระ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นายจักรพงษ์แสงมณี รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นายพิชิตชื่นบาน รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นางสาวจีราพรสินธุไพร รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายเผ่าภูมิโรจนสกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง นายมาลิศเสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ นาย เสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา นายอรรถกรสิริรัชยากร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม และท่านสุดท้ายนะคะ นายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
เท่ากับว่าหลังจากนี้รัฐมนตรีชุดใหม่นะครับพร้อมเดินหน้าที่จะบริหารราชการแผ่นดินอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ